สบายดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีครับลุงป้าน้าอาครับผมฝรั่งน้อยอยากเล่นน้ำฝนพี่น้องเลย พูดอ่ะโอ้ยบัดนี้เอาห้ามบ่ฟังกระจัดเลยลุยเลย
What you doing?
แม่บ่อยากให้ไปเล่นเพิ่นอยากออกไปอยากลองเบิ่งพ่อก็เอาเอาอยากไปลูกอยากลองเล่นก็ให้เล่นเอาเล่นลองเบิ่ง ไปตรงยืนตรงหญ้าสิลูกสนามหญ้านั่น เออพูดอ่ะโอ้แมงเม่าออกมาเล่นน้ำฝนพี่น้องขาฝนตกแล้วแมงเม่าออกมาบินเต็มเลย แมงเม่าออกมาเล่นน้ำฝนพี่น้องบรรยากาศในวันฝนตกพี่น้องเย็นสดชื่นชุ่มฉ่ำเนาะพี่น้องขา <laughs> นะ เช้านี้ก็สาวบนก็ย้าย ลูกๆหลานๆป่าลงมาบ่อใหญ่แล้วพี่น้องเพิ่นกระโดดออกหรือว่าฝนตกสาวบน ตั้งไว้ม่องตรงหางลินแล้วบัดนี้ฝนตกลงมาม่องหางลินแล้ว
Bye, don't put Don't put in your mouth.
มันเฮ็ดให้ไอ้นั่น เนาะ
No, don't put in your mouth.
น้ำเฟือดออกแล้วป่ากระเด็นออกนำพุ่นน่ะก็เลยย้ายเพิ่นลงมาบ่อนี้พอดีเก็บขึ้นจักสิรอดบ่ฮู้จัก
No.
บ่ฮู้เพิ่นโดดออกดนปานใดล่ะหั่นน่ะก็เลยเก็บเพิ่นมาเก็บเข้าไว้คือเก่าก็เลยอันเนี้ยจึงขอให้รอดหั่นล่ะเนาะอันเด้ สองสามตัวบ่ตัวน้อยตายตัวหนึ่งแล้วก็ นั่นล่ะ ย้ายเพิ่นลงบ่อพลาสติกอันใหญ่แล้วพี่น้องค่ะ มันม่องบ่อสีฟ้ามันเซิงหางลินเด้เนาะพี่น้องสาวบนตั้งไว้เซิงหางลินก็เลยย้ายมาไว้พี่ละ ย้ายลงบ่อใหญ่คือเก่าสีดำ เป็นอะไรอ้อนกันเลยในวันบรรยากาศฝนตกพี่น้องค่ะ
You jump, jump.
ส่วนก็ นั่นล่ะยังจัดบ่แล้วเด้อค่อยๆเป็นค่อยไปพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะเอาก้อนหินใส่ โรยใส่งามๆให้เบิดโรยให้เบิดจะได้งามๆพี่น้องค่ะเด้ ก้อนหิน ที่สะบนเก็บมาจากบ้านเช่าหลังเก่าล่ะพี่น้องค่ะ ในวันฝนตก ไลออนพะนะระวังลื่นนะลูกระวังลื่นนะ โอ้ยพุ่นนะอยากเล่นน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเอาเอา <laughs> พ่อไปกระทายหูเปล่าพี่น้องค่ะ อันนี้ก็บ่อป่า
Okay, come on now.
อย่ามาเข้ามาเลยลูก
Good boy. Because you're too wet now.
บรรยากาศฝนตก
I know, but you cannot stay too long.